ณป่าลึกริมเขา มานพกับนี สองสามีภรรยายากจน ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พวกเขาหาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บสมุนไพรจากป่า เพื่อนำไปขายเลี้ยงดูลูกสาวตัวน้อยชื่อเอ็ด วันหนึ่ง ขณะที่นีกำลังเก็บสมุนไพรใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆ ก็มีงูเหลือมขนาดใหญ่ ในตาสีทองเลื้อยเข้ามาหาเธอโดยไม่มีท่าทีจะทำร้าย มันเพียงแค่จ้องตาเธอ แล้วปล่อยลำแสงสีทองใส่เข้าไปเต็มๆ นีหมดสติล้มลงทันที มานพรีบอุ้มเธอกลับกระท่อม โดยไม่รู้เลยว่าลำแสงนั้นได้เปลี่ยนบางอย่างในตัวเธอไปแล้ว คืนนั้น มานพบ่นเรื่องเงินไม่พอซื้อเหล้าและตวาดใส่เมียอย่างไม่แยแสความรู้สึกเธอ แต่ในความมืดมีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ งูเหลือมตัวเดิม มันไม่ใช่งูธรรมดา แต่มันคือ งูเกงกอง อสูรงูอมตะ ที่แฝงตัวในป่ามานับพันปี และกำลังเฝ้าดูผู้หญิงคนนี้ด้วยความรู้สึกบางอย่าง รุ่งเช้า มานพออกเดินทางไปค้าขายต่างเมือง ทิ้งให้นีอยู่กับลูกตามลำพัง อีกด้านหนึ่งของเมือง เศรษฐีวิพัชนันท์กำลังดีใจ เพราะภรรยาคลอดลูกชายชื่อเวหา แต่ก็ต้องช็อกเมื่อภรรยาเสียชีวิตทันทีหลังคลอด ในเวลาเดียวกัน โมรา หญิงสาวที่อิจฉาความสุขของเศรษฐี ก็ไปหาแม่หมอเพื่อขอลูกให้ตัวเองบ้าง แม่หมอมอบยาเม็ดเดียวให้ พร้อมเตือนว่า ให้ผัวกิน แล้วเตงจะได้ทั้งลูกทั้งหัวใจเขา โมรารับยาไปด้วยความมุ่งมั่น และในไม่ช้า เธอก็ตั้งท้อง เรื่องราวความรัก ความริษยา และคำสาปจากงูอมตะ ได้เริ่มขึ้นแล้ว